สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของ ทวีคนเดิมครับพี่น้องเมื่อนี้ติดตามตัวดีนำหลวงปู่วัดศรีสุขนะครับหรือว่าหลวงปู่คำสนได้พี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นกะ อ่าช่วงนี้ช่วงคำหัวคำหัวแรงพี่น้องนะครับ วันนี้วัดเพิ่นสะอาดสะอาดพี่น้องนะครับแล้วเพิ่นมาอยู่สามสี่องค์ใหญ่มาใหม่พี่น้อง นะครับอยู่ประจำวัดศรีสุขนะครับแนวทางเพิ่นจะได้ตัวใดพี่น้องติดตามฟังตามเบิ่งนำกัน นะครับปู่ว่าเบิ่งหนึ่งเกตมะขาวติ
เกี่ยวขา
ครับปู่
อืม
เกตมะขา
อืม
โอ้ยมันบอดหนาว่าขาแล้วปู่เนาะ
เออ
เออเสียดายว่ะ นะครับพี่น้องนะครับมาหาหลวงปู่สื่ออิมรอยมาฝากถวายหลวงปู่ ครับที่เราพี่น้องนะครับวัดศรีสุข อยู่ทางบุงลิง สารคามพี่น้องนะครับดูบรรยากาศ ส่วนคำหัวแรงพี่น้องนะครับเนาะ เจ็ดมาค่า โอ้ยเจ็ดมาค่าเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดสองเท่าไหร่ปู่เนาะ
เจ็ดสอง
ครับ โอ้ บัดนี้ ปู่บไดมิตเกิดหลวงปู่ที่ว่าเพิ่นย้ายไปติปู่
นะ
บไดมิตนิมิตเห็นตัวเลขก็เพิ่นติ
ว่า
อืม วันนี้มิตเลยแต่ว่าฝันอยู่
อืม ฝันอยู่
ความฝันน่ะฝันดีอยู่
ฝันเจ้ารถเจ้าของ
อ
ห่วยื
ม
ว้ายฝันเจ้ารถของมัน
ครับ
อืม
ฝันเกี่ยวรถนี่
มันรถรถมันยังมัน มันเก่า
ครับ
ห้า ห้าเจ็ด ห้า เก้า หนึ่งเจ็ด
ครับ อืมฝันเกี่ยวรถ
งานเจ้ารถ
ของหลวงปู่เอง
เออ
คันเจียวไปซ่อมเต
ไม่สับนะ
อืม รถกับท่านมีเงินซ่อมแล้วมาปู่
เงินสอบเออ
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมื้อนี้มาคุ้มหลวงปู่บอกให้จนถือบอกเพราะได้เงินซ่อมรถ นะครับ ว่า <laughs> ได้เงินซ่อมรถนะปู่เนาะ
อืม
บอกให้จนถือให้พี่น้องได้เงินซ่อมรถมาซอยหลวงปู่เด้อพี่น้องอยู่วัดศรีสุขนะครับหลวงปู่คำสนพี่น้องนะครับเพิ่นก็บ่มีเงินที่จะตอนที่ซ่อมรถแล้วรถใหญ่เพิ่นรถเก๋งไปซ่อมพี่น้องนะครับอยู่ในอำเภอเพิ่น นะครับหรือทะเบียนรถของปู่ตัวใดก็ปู่
ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด
ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด
เออ
ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดทะเบียนรถเพิ่นพี่น้อง นะครับเพิ่นฝันเกี่ยวรถ นะครับออกดูเนี่ยปู่เนาะหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม ลองเจ็ดออกดู
ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดมีแต่ตัวเก่งๆเพิ่นหนึ่งเจ็ดกับห้าเก้าเขาเก่งๆเอางวดนี้ งวดนี้หวังว่า หวังว่าศูนย์มาว่าขาเนาะปู่
สุมาขา
ว่างวดเพิ่งหนึ่งเจ็ดว่าขาเนาะ
ขา
เออเอาพี่น้องนะครับปู่เพิ่นก็ให้แนวทางสุงวดสุงวดนะครับเกิดของทาง YouTube ทวีคนเดิมนะครับเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับมาติดตามให้พี่ให้น้องแล้วนะครับเพิ่นฝันดีอยู่นะครับแต่บ่ได้นิมิตตัวเลขคือหลวงปู่องค์ที่เพิ่นย้ายออกไปเด้อพี่น้องเด้อองค์ที่เพิ่นย้ายออกไปเพิ่นนิมิตได้พี่น้องนิมิตเห็นตัวเลขลอยมาซั่นนะครับแต่ปู่องค์ที่ผมสัมภาษณ์อยู่นี่ ก็คือเลขความฝันเพิ่นพี่น้องนะครับฝันดีอยู่ นะครับหรือว่าเพิ่นจะนอนทึ่งคนละกุดก็ได้บ่หลวงปู่
อืม
เพิ่นนอนอยู่ฟังพุ่นกุดฟังพุ่นหลวงปู่นอนกุดฟังปีหรือว่าภูมิเจ้าที่กุดบ่ดีบ่ปู่หรือยังไงหรือว่า
เฮ้ย
ดีคือเก่านะปู่เนาะ
นี่ก็นะ
ครับเอาพี่น้องหลวงปู่ว่าดีคือเก่าว่าซั่น นะครับยามมื้อแลงอากาศดีดีพี่น้องลมว้อยว้อยนะครับผมก็มาถ่ายทำตัวเลขแนวทางไปให้พี่น้องที่เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเบานะครับหลวงปู่พอได้ครบเวลานะครับเนาะแนวทางของหลวงปู่ก็คือ ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดบ่ปู่
ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด
ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขแนวทางของหลวงปู่
อืม มือเนี่ยซื้อทะเบียนรถนะ
คำสน งวดนี้ซื้อทะเบียนรถบ่ปู่
เนี่ย
ลอตเตอรี่เขามาหาบ่ปู่
บ้าเข้ามาบ้าเข้ามา
เว้ยผมบอกต้องสองสามคนพุ่น
เออ มาเข้ามาแต่หนึ่ง
ครับ
ซื้อได้ หกห้าตัวเดียวใบเดียวใบเดียวใบเดียวก็ดี
ครับโอ้เดี๋ยวไปเดี๋ยวพอดีก็ได้ซื้อได้
อืม
มืองวดที่ผ่านมานั่น
อืม
อืมผมบอกคนอยู่ในตลาด
น้ำน้ำน้ำแบบ น้ำรถฝันดีอยู่ว่าเป็นรถเราเจ็ด เจ็ดสอง
ครับ
มันมีนะเจ็ดสองไม่ได้
ครับอื
น้ำรถฝันดีอยู่
ม ครับ โอ้ยกกุด
น้ำก็บวชไหมบวชนี่บวชมืออื่น
ยกกุดพุ่นบ่
ก็ปุ่นก็ปุ่น
เพิ่นฟันดีอยู่บ่ครับ
ฝันดีอยู่
เพิ่นจะให้แนวทางมานอนเนาะ
อันนี้เดี๋ยวสามหมื่นมาไหม
เต้อีกสามหมื่นเนาะปู่เนาะ
เออ เออ
อ่าหลวงปู่เบ้าทับท้ายผมในเด้อผมจะเอามาขอลงคลิปน้ำเพิ่น
เออ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราฟันก่อน
ครับ บอกบอกให้แน่บ้านเพิ่นที่มาทายให้ให้เพิ่นทายในเด้อ
เออ
ฟ้าฝันดีๆบอกเพิ่นแน่เว้าสู่เพิ่นฟังแน่ว่าเสร็จแล้วปู่เด้อ
อืม
เพราะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำวัดหลวงปู่เพราะได้ อันเฮ็ดค่าใส่น้ำค่าไฟครับพี่น้องเพิ่นถืออ่าเพิ่นสายบุญสายหยังครับเพิ่นจะเฮ็ดบุญนำเอาพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ติดตามน้ำหลวงปู่ ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อตามที่พี่น้องเรียกร้องพี่น้อง เอฟ ซี ทักทายมานะครับติดตามปู่วัดศรีสุขให้แน่มื้อนี้ก็ติดตามคือเก่าเลขเพิ่นกับบ่เข้าพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อก็เว้าสู่กันฟังตรงๆเนาะปู่เนาะบ่เข้าคือบ่เข้าแล้วปู่เนาะ
เออ
ครับบ่ต้องตัวกันพี่น้องถ้าอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดได้เขาบ่เข้าก็เฮ็ดบุญนำหลวงปู่ได้พี่น้องนะครับบ่เกี่ยวกันนะครับกามกำลังศรัทธานะครับคนสายบุญบ่เกี่ยวกันว่าจะถือเลขบ่ถือเลขพี่น้องนะครับลงรถหลวงปู่ก็ซ่อมอยู่นะครับอยู่ตลาดนะครับรถใหญ่นะครับบ่ท่านมีเงินไปออกมาอยู่พี่น้องนะครับปู่บอกเลขพ่อได้เป็นแนวทางข้อได้โชคได้หมานเพราะพี่น้องซอยหลวงปู่คอยเอารถออกมาพี่น้องนะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางของหลวงปู่ให้นะครับเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นนะครับห้าเก้าหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเจ็ดทะเบียนรถเพิ่นพี่น้องนะครับเขียนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันตัวใหญ่ๆนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าพี่น้องก็คงได้ยินได้ฟังได้ชมนำกันแล้วนะครับสำหรับ เลขของหลวงปู่คำสนเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับพี่น้อง บัดนี้เฮาสัมภาษณ์หลวงปู่คำสนนะครับวัดศรีสุขนะครับเรียบร้อยแล้วเลยพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของหลวงปู่วัดศรีสุขหรือว่าหลวงปู่คำสนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้นะครับเลขทะเบียนรถเพิ่นก็คือห้าเก้าหนึ่งเจ็ด ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับห้าเก้าหนึ่งเจ็ดพี่น้องนะครับห้าเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้องเบิ่งนำกันเราแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับเนาะ เอาบัดนี้ตัดเลนก็คือห้าเก้า หาหนึ่งหาเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวที่ผมมักอยู่ก็คือหาหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดแหละพี่น้องนะครับแต่ว่าหลวงปู่เพิ่นสิมักตัวใดก็บ่รู้นะครับตอนนี้ผมมักหนึ่งอยู่พี่น้องนะครับเนาะเอาขอให้เฮงๆปังๆพี่น้องนะครับ
มันหาเก้ากับ เจ็ดหาน่ะ
หาก มักหาเก้าที่ปู่
หาเก้าเจ็ดหา
อืม เอา พี่น้องนะครับหลวงปู่มักหาเก้ากับเจ็ดหาวงกลมให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ นะครับห้าเก้ากับเจ็ดห้านะครับเลขของหลวงปู่คำสนวัดศรีสุขพี่น้องนะครับอยู่ที่บุงลิงทั้งสารคามนะครับติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับพี่น้องเขามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับเอาขอพี่ขอน้องสุขุทุกคนทุกกำลังแรงใจเขามาเป็นคนแรงใจให้ทั้งช่อง YouTube ทวีทวีคนเดิมช่องน้อยช่องนี้นำในพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับปู่คำสนวัดศรีสุขเพิ่นปล่อยให้เราได้พี่น้องเด้อเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นพี่น้องนะครับอ่าเลขรถเพิ่นก็คือห้าเก้าหนึ่งเจ็ด ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับตัวเพิ่นวงกลมก็คือห้าเก้าเก้าห้ากับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามากก็ค่อยไปจัดหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทางช่องบสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับเนาะ เอาบัดนี้พี่น้องบัดนี้ ก็จะขอบคุณขอบคุณหลวงปู่วัดศรีสุข นะครับหรือว่าหลวงปู่คำสนนะครับที่เพิ่นให้แนวทางทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับขอบคุณหลายๆเด้อหลวงปู่ขอบคุณครับขอบคุณครับให้แนวทางครับขอบคุณหลายๆหลวงปู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมจะขอยุติคลิปของหลวงปู่คำสนหรือว่าวัดศรีสุขไว้เพียงแค่นี้พี่น้องมันคำแล้วหลวงปู่ที่เฮ็ดธุระเฮ็ดอย่างของเพิ่นล่ะพี่น้องก็สิมีน้องเฮ็ดธุรกิจหลายอะไรอย่างอยู่นะครับเพราะว่าผมก็มากช่วงค่ำช่วงแรงพี่น้องเนาะขอรบกวนหลวงปู่ไว้เพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องร่างกายแข็งแรงนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเฮงๆปังๆนะครับสำหรับตัวเลขของหลวงปู่นะครับพี่น้องก็จะได้เบิ่งน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแนวทางของหลวงปู่คือเลขทะเบียนรถของหลวงปู่ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับตัดเลนไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสู้ขู่ทุกคนนะครับที่ให้ความเมตตาความหักความแพ้กับทางช่องโดยดีมาตลอดสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องสู้ขู่ทุกคนสวัสดีครับ